เลี้ยงกบนี่บ่ยากครับผม ก็คือเฮาก็มาให้อาหารเช้าแลงแค่นั้นเองครับผมเฮาก็มีเวลาไปเฮ็ดงานได้คือเก่าครับอาหารบ่เปลืองครับผมบ่เปลืองเท่าปลาดุกเนาะถ้าปลาดุกนี่จะเปลืองแหน่จักหน่อยครับเพราะว่ากบนี่ให้ประมาณเลี้ยงไว้แบบให้อยู่กับป่ากับธรรมชาติเลยพี่น้องพี่น้องพูดเบิ่งครับสวัสดีครับมื้อนี้พอกับบ่าวน้องในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวน้องก็จะพาพี่น้องมาอัปเดตเบิ่งกบครับผมเพราะว่ากบน้อยเฮาก็ได้ประมาณเดือนกว่าแล้วพี่น้องนี่บ่าวน้องก็บ่ได้พาพี่น้องมาอัปเดตเบิ่งจักเที่ยเนาะครับเนาะกับบรรยากาศยามมื้อเช้าครับผมบ่าวน้องก็พาพี่น้องมาอัปเดตเบิ่งกบน้อยคือเก่าครับผม ไปเบิ่งเลยครับผมนี่ครับพี่น้องบ่าวน้องพาพี่น้องมาส้มเบิ่งกบรุ่นน้อยนะครับเนาะกำลังพอดีแหละครับผมประมาณอีกสองนิ้วแล้วพี่น้องเบิ่งครับปูนรุ่นนี้ก็คือของกบบ่าวน้องรุ่นนี้ก็บ่าวน้องพอเอาเองครับพี่น้องรุ่นตอนฝนตกแห้งเนาะม่วนบ่าวน้องซื้อมานั่นตายเบิดพี่น้องก็เลยได้ของเจ้าของนี่แหละครับพอเอาเองเนาะเบิ่งแต่ละรุ่นเพิ่นครับผมกำลังงามพี่น้องเฮาก็ให้อาหารนี่ครับผมให้อาหารปลาดุกคือเก่าครับผมแต่ว่าเริ่มเริ่มแรกนั่นก็ต้องให้อาหารกบเล็กก่อนครับผมกบเล็กเนาะเฮาก็ค่อยจะมาให้อาหารนี่ครับเบิ่งเลยอาหารปลาดุกครับพี่น้องเลี้ยงกบนี่บ่ยากครับผมก็คือเฮาก็มาให้อาหารเช้าแลงแค่นั้นเองครับผมเฮาก็มีเวลาไปเฮ็ดงานได้คือเก่าครับเบิ่งเลยพี่น้องกำลังงามแล้วพี่น้องกำลังโตใกล้สิได้ขายแล้วครับผมเพราะว่าพี่น้องเพิ่นก็สั่งหลายคนอยู่ครับปีนี้ของบ่าวน้องนั่นกบเฮ็ดยากแห้งพี่น้องเพราะว่าพายุเพิ่นก็เข้าสองเที่ยสามเที่ยเนาะกบเฮาก็ตายครับผมอากาศเปลี่ยนกบเฮาก็ตายเบิ่งเลยพี่น้องกำลังเริ่มจะได้นี่นะครับผมเป็นรุ่นแรกครับผมของบ่าวน้องเนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเข้าไปเบิ่งข้างในนํครับผมไปจับเบิ่งรุ่นโตเพิ่นเนาะนี่เบิ่งเลยครับพี่น้องพูนพูนอยู่อยู่ฝุ่นแซ่ๆพี่น้องอยู่ทางในฝุ่นแห่งตะหลายครับพูนพูนเพิ่นอยากตื่นเฮาแหน่จักหน่อยเพราะว่าบ่าวน้องก็เอาสแลนมุ้งไว้ครับผมเพื่อกันนกเนาะครับเนาะนกกลางคืนแหน่นกกลางเว้นแหน่นี่เบิ่งเต็มอยู่พี่น้องทั้งพุ่น เลี้ยงไว้นี่ล่ะพี่น้องก็พอได้ เป็นเมนูเฮาแน่เนาะครับเนาะเหลือกินเฮาก็ขายครับผม บ่าวน้องว่าเลี้ยงไว้แบบนี้ก็ มีความสุขแล้วพี่น้องเบิ่งเลยครับพูนเพิ่นจะรอจะแลอยู่ทางพุ่น บ่าวน้องก็คัดออกอยู่สองไส้ครับพี่น้องรุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่รุ่นน้อยเนาะ เดี๋ยวจะให้ทางพุ่นมันกินน้ำแน่ครับพูน เพิ่นก็อยากตื่นเท่าแน่ครับผมเพราะว่าก็บ่ได้เข้ามาเบิ่งจักเทียเนาะครับเนาะ บ่าวน้องก็เฮ็ดตั้งแต่สแลน มุ่งเพิ่นไว้ครับผมกันเวลาเฮาบ่อยู่ก็คือนกเพิ่นก็สามารถเข้ามากินได้ครับผม นกกระเจ้าเนาะ นกตามไร่ตามนาเฮาแหละพี่น้องเพราะว่าเฮาก็อยู่นำไร่นำนาครับผม อู้ กำลังมากินดีครับ เลี้ยงกบนี่อาหารบ่เปลืองครับผมบ่เปลืองทอปลาดุกเนาะ ถ้าปลาดุกนี่จะเปลืองแหน่จักหน่อยครับเพราะว่ากบนี่ให้ ประมาณ กำหนึ่งสองกำอิ่มแล้วพี่น้อง นี่เบิ่งเลย คุณครับเพิ่นจะตื่นเฮาจักหน่อยเพิ่นจะไปอยู่น้ำมุมน้ำเจ๋ เพราะว่าบ่าวน้องก็เลี้ยงใส่ ในบ่อดินครับผมนี่เอากระชังบกมาใส่นะครับเนาะ กระชังบก นี่แต่ว่าเฮ็ดเป็นบ่อดินครับเพราะว่าแต่ก่อนก็จะเป็นกระสังปลา เป็นกระสังปลาดุกเนาะครับเนาะ กระสังปลาแน่กระสังกบ ปีกายนี่ครับ ก็คือมันจะเป็นกระชังแบบ ฝังลงไปในใต้ดินเลยพี่น้อง นี่ ครับเดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่งข้างในนำ เลยเพิ่นสิตื่นเท่าแน่จักหน่อยครับ เบิ่งเต้นแซวอยู่ในป่าพี่น้อง เดี๋ยวจะพาพี่น้องเขาไปเบิ่งไกลๆ อู้หลายแห่งเลยครับเพราะว่าเพิ่นก็ สิตื่นเฮาจักหน่อย ไปเบิ่งดุนๆเพิ่น โตกำลังงามพี่น้องนี่เบิ่งเลยครับปูปู เลี้ยงไว้แบบ ให้อยู่กับป่ากับธรรมชาติเลยพี่น้อง นี่ครับอยู่น้ำป่าอยู่แห่งตะลายแห่งปู นี่เดี๋ยวจะให้เบิ่งอยู่ป่านี่พี่น้องพูด เบิ่งครับ กบหน่อยกำลังโต นี่กำลังพอต้มแล้วพี่น้องนี่ พูด เต้นแซวอยู่ครับ ก็คือเขาจะเลียนแบบ ธรรมชาติเลย นี่ครับพี่น้องเพราะว่าก็ เป็นรุ่นโตกำลังงามเนาะครับเนาะเบิ่งเลยพูนครับผมแซวแซวอยู่พี่น้อง รุ่นนี้ก็อยู่ประมาณอีกจัก เดือนกว่าก็ได้ขายแล้วครับผมเพราะว่านี่เขาก็ ประมาณสามเดือนได้ขายครับผมเขาเลี้ยงกบเนาะ ก็สิมีเงินหมุนเวียนให้เขาได้ตลอดครับผม รุ่นนี้ก็อยู่เดือน เดือนกว่าครับเขาต้องเลี้ยงต่อไปอีกเนาะครับเนาะ สองเดือนก็พอขายเดี๋ยวพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็จะเป็นอีกใส่ซ้ำหนึ่งใส่รุ่นหน่อยเนาะ เขาก็ต้องให้ประมาณจักสามสี่นิ้วสิพอดีพอดีต้มนี่นะครับพี่น้อง รุ่นนี้ก็พอดีกินอยู่แต่ว่าบ่าวน้องว่ายังน้อยครับผม เราต้องเลี้ยงต่อไปอีกเนาะครับเนาะ เดี๋ยวก็สิพาพี่น้องมาเบิ่ง รุ่นใหญ่กว่ากันจักหน่อยครับผมเพราะว่าถ้าใหญ่แล้วเราต้องคัดแยกออกมาอีก อยู่บ่อข้างๆกันครับ นี่ถ้าเป็นรุ่นใหญ่แล้วเราต้องเพราะว่าบ่คัดบ่ได้พี่น้องเดี๋ยวเพิ่นจะมากินกันเนาะครับเนาะ นี่จะบ่าวน้องจะจับมาไว้นี่ครับผมก็คือจะเป็นรุ่นใหญ่จักหน่อย รุ่นใหญ่นี่ก็สิอยู่ประมาณอยู่ยี่สิบกว่าโตพี่น้อง บ่าวน้องจะจับ คัดแยกขึ้นมาไว้ บ่สั่นเพิ่นก็ใหญ่ใหญ่กว่ากันแหละเวลานั้นก็จะกินกันเนาะครับเนาะ เราต้องแยกออกนำ ตัวนี้ก็คือเฮ็ดให้น้ำ เอาใส่น้ำบ่หลายครับพี่น้องเบิ่งพี่น้องเพิ่นนอนเพิ่นอิ่มพี่น้อง ให้อาหารแล้ว ยามมื้อเช้า บรรยากาศยามมื้อเช้าบ่าวน้องกับพาพี่น้องมา เลาะเบิ่งกบคือเก่าครับผม เบิ่งเลย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบ่อหวกครับผมเพราะว่าบ่อหวกเพิ่นก็เฮาจะได้ใกล้จะได้ย้ายขึ้นมาแล้วเนาะตัวนี้จะเป็น พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับตอนนี้ก็คือ บ่ให้น้ำ นี่เบิ่งเลย เวลานั้นเฮาจังจะ เอาน้ำให้เพิ่นเนาะครับเนาะ ก็จะให้เพิ่นจับคู่อีกเทื่อนึงนี่ตัวนี้รุ่นนี้จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ โอ้ตัวใหญ่แห้งนะพี่น้องเฮาจะมาทำความสะอาดบ่ออีกเทื่อนึง เวลาเราก็จะปล่อยน้ำแบบ น้ำไม่ไม่ใส่เนาะพี่น้องเนาะ เราก็จะเพิ่นก็จะ จับคู่กันอีกครับผมนี่กบรุ่นใหญ่โอ้มาอยู่บ่อผายางนี่ก็โตดำครับพี่น้อง เบิ่งเลยเดี๋ยวบ่าวน้องก็จะได้ แยกเพิ่นออกครับผมเพราะว่าฝนก็บ่ทันตกมาเนาะ เดี๋ยวบ่าวน้องจะพาพี่น้องไปเบิ่งหวกอยู่ข้างล่างเนาะครับเนาะ นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างไปส้ม บ่อกบ ทั้งนี้บ่าวน้องจะเฮ็ด เพาะลูกเพิ่นไว้ครับผมเพาะลูกหวกไว้เนาะกำลังเริ่มสิใหญ่แน่แหละครับ ถ้าใหญ่แล้วเราต้องจับ ไปใส่กระชังบกไว้เนาะครับเนาะนี่เบิ่งเพิ่นออกขาแล้วพี่น้อง สิเป็นหวกสิเป็นขาถ้าเป็นขารุ่นนี้นี่นี่พี่น้องนี่เพิ่นลอยอยู่นี่เนาะ เราต้องเอาออกแล้วครับผม จะไปใส่ ในกระชังบกไว้ ในบ่อดินเนาะพี่น้องเนาะตัวนี้ก็คือเป็นกระชังบก กระชังบกนี่ก็คือเพาะลูกกบ เบิ่งพี่น้อง ลูกหวกหวกก็หลายอยู่ครับพุ่นแนมซำนึงก็บ่ค่อยเห็น เพราะว่าสแลนเพิ่นจะ ดำเนาะครับเนาะเหมือดเนาะ นี่เบิ่งอู้ ลูกหวกหลายอยู่ครับพี่น้อง เป็นขาเป็นรุ่นเป็นขาก็มี แต่บ่าวน้องว่าให้เพิ่นออกขาอีกได้หลายจักหน่อยเฮาจังสิจับ ขึ้นไปใส่ ในบ่อดินไว้เนาะครับเนาะเพื่อเตรียมไว้ให้เพิ่น ใหญ่ ถ้าอยู่ในบ่อดินจะใหญ่ไวครับผมนี่เบิ่งพี่น้องเพิ่นสินั่งเจ้าคอเจ้าแค่นี่ก็คือ เพิ่นเป็นหวกแล้วแต่ก่อนเวลาเพิ่นตัดหางเพิ่นก็สิออกขานี่ครับผม นี่ บ่าวน้องก็เลยให้ ผักบุ้งนี่ครับผม มาให้เพิ่นอาศัยเนาะยาม ยามเพิ่นได้ ออกขาแล้วเพิ่นก็จะได้มีหม่องอาศัยเนาะครับเนาะ นี่เบิ่งเลย บ่าวน้องกับพาพี่น้องมาชมเบิ่งบ่อกบน้ำแน่เนาะครับเนาะ ก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยด้วยครับเด้อกดไลค์กดแชร์ กดติดตามบ่าวน้องนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเนาะบ่าวน้องก็จะเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ